ไม่ได้นะครับ อืม แต่ถ้าสมมุติว่าไม่อยากตกขาวจากพวกเชื้อราหรือจากเชื้อแบคทีเรียในกลุ่มที่เป็นโรคนะครับ อันที่หนึ่งก็คือไม่กินยาปฏิชีวนะแบบไม่จำเป็นนะครับ อันที่สองคือไม่สวนล้างช่องคลอด สามคือหลีกเลี่ยงไม่ให้เป็นโรค ต่างๆ เช่น เบาหวานนะครับ เบาหวานนี่ชัดเลยนะครับ เพิ่มความเสี่ยงการเป็น เชื้อรานะครับ เอ่อ มีอะไรอีก อ่า อย่าให้อ้วนนะครับ โรคบางโรคที่เป็นอีกก็เช่น เอส แอล อี ซึ่งพวกนี้ชีวิตเราบางคนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ มันเป็นจากตัวโรคเอง นะครับ เอ่อ การมีเพศสัมพันธ์เพิ่มความเสี่ยงทำให้เป็นติดเชื้อจากแบคทีเรียแต่แบบ จะให้หลีกเลี่ยงมีเพศสัมพันธ์ก็คงพูดไม่ได้เนาะ บางคนที่เขามีเขาต้องมีแหละนะครับ อืม เอ่อ